SI หรือ Sensory Integration คือระบบประสาทรับความรู้สึก โดยสมองจะมีระบบหนึ่งทำหน้าที่จัดการเรียบเรียงข้อมูลต่างๆ ที่ร่างกายรับเข้ามา แล้ววิเคราะห์เพื่อแสดงเป็นพฤติกรรมต่อไป เช่น การได้กลิ่นหอมของอาหารแล้วหยิบอาหารนั้นขึ้นมากิน SI มีทั้งหมด 7 ด้าน คือ 1. การมองเห็น 2. การได้ยิน 3. การรับสัมผัสทางผิวหนัง 4. การรับรส 5. การได้กลิ่น 6. การทรงตัว และ 7. การรับรู้ท่าทางผ่านข้อต่อ SI จะเริ่มทำงานตั้งแต่แรกเกิด และพัฒนาต่อเนื่องได้ดีในช่วง 6-7 ปีแรก ในช่วงวัยนี้ หากข้อมูลที่ได้รับมาถูกต้อง แต่การจัดการข้อมูลผิดพลาด เกิดความไม่สมดุล จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิต และพัฒนาการทางด้านต่างๆ เช่น เด็กที่ไม่กินอาหารบางอย่าง ก็ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย บางคนเล่นแรง ซน ไม่นิ่ง ก็อาจไม่มีเพื่อน ไม่มีใครเล่นด้วย ส่วนคนที่เฉยชาต่อเสียง ก็ฟังคุณครูไม่ชัด ไม่เข้าใจ หรือมองเห็นภาพไม่ปกติ มองกระดานไม่ชัด จำภาพตัวอักษรไม่ได้ เขียนตัวหนังสือสลับหรือกลับหัว ทำให้การเรียนแย่ลง หากเด็กมีอาการเหล่านี้ สามารถปรึกษาจิตแพทย์ เพื่อรับคำแนะนำและวิธีปรับ SI ให้สมดุลได้นะ